สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเราซื้อได้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราซื้อดาวมีโขโถชานคำฮิตติดปากของคนจีนมาฝากอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะ โขโทชานหรือคำฮิตติดปากของคนจีน เรามักจะเจอกันในซีรีส์จีน หนังจีน หรือแม้กระทั่งเวลาเราคุยกับคนจีนนะคะ ก็จะได้ยินคำพูดออกมากันบ่อยๆค่ะ ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่เข้าใจอะเนาะว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร เพราะว่าบางทีในตำราบางคำก็ไม่มีสอนนะคะ วันนี้นะคะเราซื้อดาวมีโขโทชานห้าคำมาฝากกับทุกคนค่ะ สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ มาเริ่มจากคำที่หนึ่งกันเลย
你怎么了？一脸不高兴。
โอ้ย郁闷呢我，我这么有才，老板却视我目睹。สำหรับคำว่า yù mèn ที่ได้ยินเมื่อกี้นะคะ จะหมายถึงว่าน่าอึดอัดใจ น่าหงุดหงิดใจค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ最近什么都不顺利，觉得心里很郁闷。最近什么都不顺利，觉得心里很郁闷。ช่วงนี้ทำอะไรก็ติดขัดๆ น่าหงุดหงิดใจจังเลย
哎哎，你知道吗？王明又结婚了。
不会吧，这一年他都结了三四婚了。คำว่า不会吧จะแปลว่าไม่หรอกมั้ง ไม่นะ ไม่มั้ง หมายถึงว่าตัวเราไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น不会吧，怎么今天又是我打扫了？不会吧，怎么今天又是我打扫了？ไม่นะ ทำไมวันนี้ฉันต้องกวาดบ้านอีกแล้วล่ะเนี่ย
昨天我的男神又来向我借钱了。
他骗了你一次又一次，你还借他钱？你是不是脑子进水了？คำว่าหนาวจื้อจิ้น水了ไม่ได้แปลว่าน้ำเข้าสมองจนสมองเออสมองบวมไปแล้วนะคะ แต่จะหมายถึงว่าซื่อบื้อปะเนี่ย โง่ปะเนี่ย แบบทำอะไรที่ไม่ควรทำอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นคำด่าที่แรงอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อหนาวจื้อจิ้น水了吧？这亏本生意你都会做。脑子进水了吧？这亏本生意你都会做。เธอโง่ปะเนี่ย ขาดทุนขนาดนี้แล้วจะทำอีก
今天我们再比一场吧。
你这水平也太次了，还跟我比。เมื่อกี้เราได้ยินคำว่าไทชื่อเลยใช่ไหมคะ คำว่าชื่อในที่นี้ไม่ได้แปลว่าครั้งนะคะ แต่จะแปลว่าแย่ แปลว่ากาก แปลว่าห่วยแตก แปลว่าอ่อนค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าไทชื่อเลยจึงแปลว่าโคตรกากเลย โคตรอ่อนเลย ใครที่เล่นเกมคงได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมคะ ขอยกตัวอย่างประโยคนะคะ这么次的成绩你就别拿出来丢人现眼了。这么次的成绩你就别拿出来丢人现眼了。คะแนนกากขนาดเนี้ย อย่าเอาออกมาโชว์ให้อายคนอื่นเลย
王经理，上次那笔生意谈得怎么样了？
谈了几次都不成功，每次都碰钉子，看样子要歇菜了。คำสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ก็คือคำว่าเซียไช่ปะหนีคำว่าเซียไช่นะคะ จะแปลว่าจบเหแล้วก็ได้ค่ะ หรือแปลว่าไปพัก ความหมายเดียวกับเพลงน้องมิลลีเลย พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน เราพอแค่นี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ ขอยกตัวอย่างประโยคเลยนะคะ整天干些有的没的，我看你还是歇菜吧。整天干些有的没的，我看你还是歇菜吧。วันๆทำแต่เรื่องไร้สาระฉันว่าเธอไปพักเถอะ เป็นไงคะสำหรับโขโถฉาน ห้า คำในวันนี้ เอาไปลองใช้ดูได้นะคะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคำไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย